สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูเจ้า แซด เอ็กซ์ กันหน่อยครับ ช่างมาถึงแล้ว มาถอดตัวเดินแล้ว โอ้ปุ้งกี้ใหญ่มากเลย ตายสิ นี่มันปุ้งกี้ดูซานชัดๆเลย ถึงแล้วครับ โอ้โห เป็นระบบเฟืองสามก้อน นี่แสดงว่าน้ำมันตัวเดินขาดใช่ไหม แห้งเลยป่ะ เสีย
ครับเป็นตุ่มเป็นเลน เรียนเลย
มันเคยเสียได้อย่างทางทางเนี้ย
ยังเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันไปไม่ยังไม่ถึงเดือนเลย
บ่
ครับ
ไม่ตอนซื้อมามันเคยเสียแล้วบ่
เนี่ย ผมเปลี่ยนน้ำมันไปได้เดือนหนึ่งเนี่ย
เดือนหนึ่ง แสดงว่าซีลกรุ๊ปรั่ว น้ำมันหมด เนาะ
เออไม่รู้ว่ามันออกตรงไหนตอนจอดก็ไม่เห็นมีรอยน้ำมันออก
บ่
จอด ทำงานแห้งมานะเมื่อกี้
อ๋อ
แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันไปตรงไหน
มันไม่มีน้ำมันเลยได้ถ่ายออกมาเนาะ
ครับ
เป็นจระบีเลยนะ
ก็เพิ่งเปลี่ยนไปไม่นาน ก็
ตัวนี้ ห้าจี ใช่ไหม นี่แหละตัวนี้แหละเขาว่าแต่นี่ได้ยินเขาคุยมานะ ว่ามันชอบเป็นปัญหากับตัวเดินนี่แหละ ครับ
รู้กัน
เพิ่งได้ยินเขาพูดมา ถ้า ห้าจี ตัวเดินมันเล็กเขาว่า
ปืนมันแตก
ปืนแตกหมดเลยอะ
เป็นไร
มันถอดออกไม่ได้หมดทีนี้ ลมแรงครับ ลูกปืนมันขัดอยู่ใช่ไหม <coughs> เละเลย ดู
ถ้ามันรั่วออก ข้างนอก ก็ต้องมีน้ำมันให้เราเห็นมั่ง
อ่าใช่เนี่ยมันจะรั่วตรงนี้แหละ เราจะมองเห็นน้ำมันตรงนี้เลย
ใช่ทีนี้ไม่มีเห็นเลย
อ้าว แล้วน้ำมันมันหายไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้
ก็เพิ่งเปลี่ยนนะ
นี่
เปลี่ยน เปลี่ยนไปได้เดือนหนึ่งเนี่ย
เพิ่งถ่ายใช่ไหม
ใช่
เออ มันรั่วแล้วเสียมต้องรั่ว นี่ไงซีลกรุ๊ปนี่ขาดมาเนี่ย ซีลกรุ๊ป หมายผมเล่นแมคโครแรกๆนี่ อู้ ซ่อมแต่ตัวเดินจน ร้อยยี่อ่ะ ครับ ซ่อมจนเบื่อแล้ว ทุกวันนี้มันดีหน่อยมันมีเปลี่ยนของ
สมมติว่าไอ้
จีน
ครึ่งท่อนเนี่ยเราจะซื้อได้ที่ไหน
สั่งเลยกรุงเทพ ครับ
ของจีนนะ
ครับ สั่งเครื่องท่อนมาใส่เลย มันถูกกว่าซ่อมดิ ทนอยู่
ไอ้ท่อนในหรือท่อนนอก
ท่อนนอกครับท่อนนอกเนี่ย ตัวนี้มัน ผมเห็นเสื้อนี้มันแตกอ่ะมันไม่อยู่แล้วแหละ เสื้อตัวเนี้ย เดี๋ยวต่อไปแล้วเราไปทำงานต้มน้ำเข้าได้แน่นอนแหละ
เออ
ครับ มันไม่มีอะไรล็อกอีกบ่
นะ
มีไหม
ตัวไหน
เนี่ยมันมีอะไรล็อกอีกไหม
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ มันจะมีตัวล็อก ล็อกยึดเพลาตัวเนี้ยกับระหว่างมอเตอร์ ตรงคอลูกปืนมันอ่ะ
อ๋อ
ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
ซื้อเก่านอกมาสี่เดือนนะ
ฮะ
เก่านอกมาสี่เดือนนะ รถ
ใช่
รถน่ะ อี
มัน มันมาไอ้น้ำมันแห้งเลยนะเลยเสีย
ไม่น่าใช่
ถ้าน้ำมันไม่แห้งก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่น่าเชื่อครับ ดูตัวเดือนมัน
ประมาณเดือน ประมาณเดือนนึงอ่ะเราเปลี่ยนน้ำมันอ่ะ
อ๋อ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะเนี่ย
ในเดือน
เชือกแค่ไม่กี่ก้อนเอง เดี๋ยวดูหน่อยว่าเป็นรถ ของอะไรวะ ไหนเพจมัน รถญี่ปุ่นไหม สองร้อย จี ห้า จี ทำไมสเปคมันหายไปไหนหมดนี่ ตัวนี้มันผลิตญี่ปุ่นหรืออะไร
เขาบอกว่าเป็นสเปคญี่ปุ่น
บ่
มันมีกากตัวเดียว
อ๋อ
มีตัวมีกากสามตัว
แต่มันไม่มีบอกเลยตรงนั้นอะตรงเพจ
โอ้ยตรงไหนเปลี่ยน
เพจมันหาย
นะ
มันหายตัวหนังสืออะ เนี่ย ครับมันไม่มีมันหาย มองไม่เห็นเลย เอช ซี เอ็ม ดี เพจหาย
ไปเรียนไปเร็ว ดาวเรืองที่
บ่ออกว่ะ อ๋อ เอาท่อนนี้ออกงั้นเถอะ ต้องตีแรงๆหน่อย
ขยับ
มันขยับไหมนะ มันขยับอยู่ที่ไหน
เหนียวดีทุกกาว
<laughs> โอ้ทากาวบ่
กาวแดง
กาวแดง ปุกกี้มันใหญ่จริงๆเลยสุดยอด โอเคครับ สู้ๆต่อไปนะเท่าเกมเป็นครู เป็นกำลังใจให้ครับ ซ่อมเองเลยครับ พากันทำเองครับอันนี้เท่าเก คนใส่หมวก มีรถตัดอ้อยเองด้วย เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมัน เอาน้ำมันให้ทีมงานก่อนครับ ทุกท่าน น้ำมันให้เล็กจวดเล็กจวดเล็กจวด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าซุปเปอร์เกรดด้วย <coughs> ทำอะไร
ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สด เฮ้ย ปิดเลย
นึกว่าปิด
ให้มาทำงานมาไลฟ์ส่งไลฟ์สดยังไงนี่ฮะ
ได้แต่โดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ปิดอยู่นี้เลย
ดู สั่งปิดช่องเลย
เอ๊ ให้มาทำงานมีมาไลฟ์ส่งไลฟ์สด
ดูอะ
มีเวลาจัง
เหงาหนอ
มีเวลามากเลยหรือไง
โดนอีกแล้วพี่นาง
คนดูกี่คนน่ะนะ
สามร้อย
โอ้
วุฒิกระไลวุ้นเส้นกระไลโอ้ไลกระไลช่องครับตอนนี้
ดินด่วนไลอยู่ไหน
นี่อยู่ที่ไหนขับรถอยู่
ขับรถใคร
มาขาวไง
นี่นะ
ครับ
เอาเดี๋ยวไปเจอช่องเสียตินพาซิ่งเป็นแปดเด้อ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะไลฟ์เหมือนกัน
ไลฟ์ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ช่องพี่ผมไลฟ์มา
อ๋อไลฟ์ไปเถอะ
จะดูสัญญาณนะว่าดีไหม เน็ตเดือนละสองร้อยเอง